GODROBUX ร้านบริการสุดเทพที่มาให้ทุกคนใช้บริการ อย่างแรกนั่นก็คือ รับกดเพชร ALL STAR รับกดผล Blox Fruits และรับกด game pass ทุกอย่างนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้บริการนะครับผมก็นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการขายไก่ตันนะครับหรือว่า ID ที่มันตันเทพๆนะครับเขาก็ขายนะผมนะเลยค่ะที่ย่อมเยาถูกและสบายกระเป๋าตังค์นะครับผมถ้าใครอยากใช้ก็นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างผมโอเคขอบคุณมากนะครับ หากคุณกำลังหาร้านบริการและฟาร์มเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับร้าน Edit Made Shop นะครับเป็นร้านที่เพจจริงเนี่ยครับคนติดตามถึง 10,000 คนและคนกดไลค์ถึง 10,000 คนเลยนะครับก็ร้านนี้นะครับร้านนี้เนี่ยนะครับรับคนฟาร์มแบบเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสตีฟวันพีซ Blox Fruits Jailbreak แมสตี้นะครับคือเยอะจริงๆนะครับผมนะว่าจะเป็นการรับฟาร์มแบบไหนก็รับฟาร์มหมดนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะมาฟาร์มก็นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับก็โอเคนะครับกราบสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยเลยนะครับอยู่กับผมแล้วเช่นเคยนะครับ NEO GAMING แล้วเช่นเคยนะฮะก็ในวันนี้เนี่ยขอโทษนะถ้ามันแสบหูพี่ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับพี่กลับมากับโหมดปกติแล้วนะครับคือวันนี้เนี่ยพี่กลับมากับคลิปนี้แล้วเช่นเคยนะฮะคือผมรู้ว่าทุกคนน่าจะให้ผมแบบว่าไปแบบ ไปเรียกได้ว่าไงคือให้ผมแบบไปทำคลิปเกมนี้ครับน้องๆผมรู้ว่าทุกคนอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเกมนี้นะครับแต่ว่าคือผมก็พยายามจะทำให้อย่างสุดซึ้งนะครับผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งท่านผู้ชมนะฮะโอเค วันนี้เนี่ยคือมันมีไอ้นี่มานะครับคือมันจะมี sneak peek อันใหม่มาเนาะซึ่งผมก็เห็นมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับดูเลยว่าอัปเดตหน้าเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นน้ำจิ้มแบบว่าคร่าวๆเฉยๆนะครับซึ่งกินกับไก่ได้ท่านผู้ชมไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ดินะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพาทุกคนนะครับไปซื้อ Black leg ก่อนนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับ Black leg เลยเว้ยท่านผู้ชมแล้วก็จะมีดาบใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ผลปีศาจใหม่ที่ยังไม่ spoil แล้วกันนะครับแต่พูดได้เลยว่าผลนี้ทุกคนต้องการมากนะครับเป็นผลที่ชื่อว่าผลมังกรนั่นเองนะท่านผู้ชมนะฮะแต่ว่ารู้ว่าทุกคนอยากจะต้องการมันมาใช้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือเจ้าของเกมยังไม่ได้ทำเลยท่านผู้ชมก็เสียใจไปก่อนแล้วกันนะครับก็ผมจะพาทุกคนซื้อ Black leg นะครับ Black leg ก็ซื้อได้จากตรงนี้นะครับลีน Black leg เนี่ยนะครับราคา1 ล้านบาทนั่นเองนะครับร้านเบลีนะครับซึ่งทุกคนควรจะซื้อไว้นะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องอัปเดตใหม่เข้ามานั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะฮะว่าจะเป็นอัปเดตอะไรบ้างนะครับที่ผมพูดไปนั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดูเลยผม let's go ท่านผู้ชมไปดูกันเลยนะครับ let's go โอเคนะครับโอเคผมมาอยู่ในหน้า Sneak Peek ของกาวพีชแล้วนะครับซึ่งอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมเนี่ยนะครับเห็นมันตั้งนานแล้วนะครับคือผมเนี่ยรู้ตั้งแต่ที่พี่จันเจ้านะครับได้ทำการบอกผมแล้วนะครับใน live stream สดซึ่งผมก็รู้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ skill นั่นเองนะครับเป็นท่าของ Black leg นั่นเองนะครับซึ่งเขียนได้ว่า normal combat นะครับซึ่งอาจจะแบบว่าแรงหรือไม่แรงก็แล้วแต่เกมนะครับโอเคนี่คือ sneak peek นะครับที่ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ถ้าใครได้เห็นนะครับมันจะมีอันเนี้ยที่มันเป็น emotion บ้าที่พี่จันเจ้าเนี่ยสร้างเกมแล้วก็จะมีอันนี้ขึ้นนะครับแล้วต้องเป็นท่าที่เหมือนกับเป็นท่าเตะท่าอะไรประมาณนี้นะครับของ Black leg นะซึ่งผมเห็นอันนี้แบบบ่อยมากเลยไปที่เขาทำขึ้นมานะครับซึ่ง ถ้ากด run เนี่ยมันจะเป็นท่าประมาณพวกนี้นะครับ ซึ่งโอ้โหผมบอกเลยว่า skill เท่กว่าเดิมนะ แต่ว่าคืออยากจะให้เพิ่มเกี่ยวกับไฟมาหน่อยนั่นเองนะ เพราะว่าพี่อยากเห็นไฟ Black leg มากเลยท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะมีดาบแชงด้วยนะครับ ดาบแชงก็เท่เหมือนกันนะครับ แต่พี่ไม่รู้ว่าดาบแชงเนี่ยจะต้องตีบอสแชงหรือว่ายังไงท่านผู้ชม แต่ที่เรารู้ก็คือแชงมันก็เป็นดาบที่โหดอยู่แล้วนะครับ เอาจริงนะครับ ก็คนที่โพสต์ว่าเนี่ยคือแอดมินนะครับแอดมินนะ ซึ่งก็พี่มิคุระนะครับไม่ได้มดโค้ดไม่ได้โมดอะไรนะไม่ได้โพสต์ไว้แต่อย่างใด โอเคทุกคนผมว่าทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วนะครับกับ Black leg ที่ทำการ rework ใหม่นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าอาจจะแตกต่างกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับในตอนนี้แต่ว่าบอกได้เลยว่าเท่กว่าเดิมแน่นอนท่านผู้ชมนะฮะก็จะมีมานี้นะครับ Black leg ปัจจุบันก็ถามว่าดีไหมก็โคตรกากท่านผู้ชม คือแม่งโคตรกาก <laughs> โคตรกากเลยดีกว่าเอาจริงแบบคือโคตรกากท่านผู้ชมนะฮะทางที่ดีคือตอนนี้เนี่ยอย่าไปใช้ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ คือผมให้ทุกคนซื้อไว้ก่อนนะอย่าไปใช้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันกากมากท่านผู้ชม คือโจมตีใครไม่ค่อยจะเข้าเลยเอาจริงนะครับ แล้วก็ skill ไม่เท่ด้วยนะ ตอนนี้คือ skill ไม่เท่เลยท่านผู้ชมนะฮะก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่นะครับขออนุญาตลาไปก่อนละกันเพราะว่าคลิปนี้พี่ตั้งใจทำมาแบบแป๊บเดียวนะท่านผู้ชมนะฮะคือกะจะมาบอกว่าเออ Black leg มันจะอัปเดตนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาหาซื้อแล้วก็ไปใช้กันก่อนแล้วกันได้นะท่านผู้ชมนะฮะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอจบกับการตีบอสคิงนุบนี่ไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับพี่ขอสักประมาณ500ไลค์ถ้าถึงเนี่ยพี่จะเป็นบุญตามาเลย ถึงเนี่ยกูขอร้อง อย่าลืมกดกันด้วยล่ะนะครับ กด subscribe พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้ครับผมขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อนแล้วท่านผู้ชมไปกันผมเจอกันท่านผู้ชมไปละบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ